แต่ถ้าลุงตู่ ใช้มาตรฐาน แม้ว่ายังเป็นแค่รักษาการ แต่ข้าราชการก็ยังอยู่กับรัฐบาลรักษาการดังนั้นใครจะมายุ่งไม่ได้ถ้าจะใช้ มาตรวัดตรงนี้มีคนเข้าสวนลุงตู่
เหรอเขาสวนว่าไงอ่ะ
สวนแรงด้วย
จริงเหรอสวนยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าเขาฝากถามลุงตู่
ค่ะ
ว่ายังจำได้ไหม
อืมว่า
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัย
ค่ะ
คดีหนึ่ง
อืม
เกี่ยวพันกับตัวลุงตู่เองนั่นแหละ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า ลุงตู่ ใช้อำนาจออกพระราชกำหนดอุ้มหาย
อืม
โดยขัดต่อรัฐธรรมนูญ
จำได้ละ
การจะออกเป็นพระราชกำหนด มันมีเงื่อนไข ปรากฏว่าการออกพรก.อุ้มหายของลุงตู่มันไม่เข้าเงื่อนไขที่จะออกเป็นพรก.ตามรัฐธรรมนูญได้
อืม
ดังนั้นแปลไทยเป็นไทยจิ๊กโก๋เขาบอกว่า ลุงตู่ออกพรก.โดยขัดต่อรัฐธรรมนูญ
โอ้นี่เลยแล้วต้องรับผิดชอบไหม
รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติบทลงโทษเอาไว้ชัดเจน
อืม ว่า
แต่ในทางการเมือง
อืม แสดงความรับผิดชอบเลยไหม
และโดยมาตรฐานที่มันควรจะเป็น
อืม
ทุกรัฐบาลประพฤติปฏิบัติมาตลอด
ค่ะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าออกกฎหมายโดยขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
แม้ว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติว่า
ต้องรับโทษอะไรอย่างไร
จะต้องรับโทษอะไรอย่างไร
เขาทำไงกันอ่ะ
แต่ควรจะมีสำนึก
อ๋อควรมีสำนึก
ลาออกซะ
อืมไม่ต้องเอากฎหมายอะไรจับหรอกอืม
ลาออกซะ
อืม
ก็ในเมื่อคุณออกกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญ
อืมแต่นี่นายกเขารักษาการอยู่นะเดี๋ยวไม่มีนายกนะ
รัฐธรรมนูญเขาบัญญัติอุดช่องโหว่ไว้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวจริงเหรอ
ในกรณีไม่มีรักษาการ
อืม
รัฐบาล
ค่ะ
ประเทศมันก็ยังเดินต่อได้
อ๋องานเดินได้
เขาก็เอาปลัดทุกกระทรวงในประเทศนี้
ยกระดับขึ้นมา
ทักทีมกันเป็นครม.ขึ้นมารักษาการครม.
อ๋อก็จะไม่เกิดปัญหาช่องว่างเกียร์ว่างใดๆงานเดินได้
ถามว่าครม.ปลัดรักษาการกับครม.ตู่รักษาการ มันต่างกันตรงไหน
อืม
อะไรที่ครม.ตู่รักษาการทำได้ทำไม่ได้
ครม.ปลัดก็
ครม.ปลัดรักษาการก็ทำได้ทำไม่ได้เหมือนกัน
ทำได้ทำไม่ได้เหมือนกัน เออ อ๋อ
ประเทศมันจะช็อตประเทศมันจะมีอันเป็นไปประเทศมันจะเดินต่อไม่ได้ตรงไหนก็มีคนแย้งก็มีคนสะกิดแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
ในทางการเมืองมันมีสองคำคำหนึ่งคือถูกหรือชอบด้วยกฎหมาย
ทุก
กับอีกคำหนึ่งก็คือชอบธรรม
อ๋อชอบทำ อืม
ประเทศทุกประเทศสังคมทุกสังคมจะดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง มันต้องมีทั้งชอบด้วยกฎหมายและชอบธรรม
เอาทางใดทางหนึ่งได้ไหม
บางเรื่องรัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติ คุณจะต้องปฏิบัติอย่างไรมันควรจะมีสำนึกว่าคุณจะต้องปฏิบัติอย่างไร ถูกไหม
คิดพิจารณาเองได้นะ
ขณะที่ไปสะกิดพิธา ไม่สมควรเลยตั้งกรรมการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ก็ถูกย้อนกลับมาก็ถูกย้อนกลับมาเขาก็สะกิดลุงเช่นกันลุงทำไมไม่ลาออกออกพรก.ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
แหมมีคนมาสะกิดลุง
มันแรงกว่าหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวหยิกซะเลยนี่สะกิดซะแรงเลยเนี่ยใครสะกิดมาเนี่ย
ว่าไงมั่ง มีคนร่วมแชร์
สะกิดมาซะแรงเลยนะ
มีคนร่วมแชร์ไหม
เขามาบอกอย่างนี้คุณดนัยเอาหน้าเอาหน้าเห็นใจท่านหน่อยสิ คนกำลังขวัญเสียจากการเลือกตั้ง น่าจะตั้งหลักไม่ทันเข้าใจไหม ยังตั้งหลักไม่ทัน
ประธานโทษผมขอเปลี่ยนคำพูดได้ไหมครับ ไม่ใช่ตั้งหลักไม่ทันยังทำใจไม่ได้ ผมใช้คำว่ายังทำใจไม่ได้ได้ไหม
ค่ะ
โอเคนะโอเค
ประมาณนี้
ประมาณนี้ ประมาณนี้